สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับแบรนด์ IKOOL เช่นเคยนะคะ วันนี้แบรนด์ IKOOL ของเรานะคะ จะพาทุกท่านมาบุกอาณาจักรของคุณฟ้าทวรัตน์หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามพี่ฟ้าปลากระป๋องนั่นเองนะคะ วันนี้แอดมินจะพามารับชมกับการรีวิวการติดตั้งนะคะ ฟิล์มนิรภัยหรือฟิล์ม safety ที่มีความหนาถึง แปด มิลด้วยกัน ฟิล์มทั้งหลังนะคะ ราคางบอยู่ที่ หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นเองค่ะลูกค้า แต่หากลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีงบน้อยนะคะ หรือกำลังมองหาฟิล์ม safety หรือฟิล์มนิรภัยนะคะ ของเรามีความหนาเริ่มต้นตั้งแต่ สอง มิลนะคะ ราคางบหลักหมื่นก็สามารถติดตั้งฟิล์มนิรภัยของแบรนด์เราได้นั่นเองค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะแอดมินจะพาทุกท่านไปรับชมกับการติดตั้ง และจะพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมบ้านพี่ฟ้านะคะ ว่าจะสวยและน่าอยู่ขนาดไหน ตามแอดมินมาเลยค่ะ และนี่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ภายในบ้านของพี่ฟ้าแล้วนะคะ แล้วเมื่อเข้ามาภายในบ้านนะคะ เราจะพบกับห้องโถงนะคะ ลูกค้าในส่วนของบ้านพี่ฟ้าเห็นไหมคะ บรรยากาศภายรอบๆบ้านในการตกแต่งบ้านของพี่ฟ้าเนี่ยสวยมากและน่าอยู่มากเลยนะคะ ในส่วนของการติดฟิล์มนะคะ บ้านพี่ฟ้าตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องโถงชั้นหนึ่งชั้นบนนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ตรงนี้คือเราติดฟิล์มรอบบ้านทั้งหมดเลยนะคะ และตอนนี้นะคะแอดมินจะพาทุกท่านไปรับชมการติดตั้งในส่วนของชั้นสองกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับทีมงานช่างนะคะที่กำลังติดตั้งฟิล์มนิรภัยหรือฟิล์ม safety ของเราที่มีความหนาถึง แปด มิลนั่นเองนะคะ อันนี้ที่กำลังลอกออกอันนี้คือเป็นพลาสติกนะคะ พลาสติกที่หุ้มในส่วนของหน้าฟิล์มกับกาวนะคะ ฟิล์มมีความหนาถึง แปด มิลด้วยกันค่ะ และในวันนี้นะคะเนื่องในโอกาสพิเศษเราจะพาทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้ไปพูดคุยกับพี่ฟ้านั่นเองค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ฟ้านะคะทวันรัตน์หรือว่าพี่ฟ้าเจ้าของแบรนด์
สวัสดี
เอ็น ดี Cream นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอชมเลยบ้านสวยมาก <laughs> น่าอยู่ร่มรื่นมากเลยนะคะหลังจากที่เราเดินดูบริเวณรอบๆบ้านพี่ฟ้าเนาะอ่าแล้ววันนี้นะคะแบรนด์
ขอบคุณค่ะ
IKOOL ของเราจะขอสอบถามพี่ฟ้านิดนึงค่ะว่า ในส่วนตรงนี้พี่ฟ้ามีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างในการที่กำลังมองหาฟิล์มติดอาคารอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแรกเลยต้องบอกว่าวิวรอบบ้านสวยมากจริงๆเราไม่อยากแบบว่าติดฟิล์มอะไรที่มันมองไม่เห็นวิวแล้วก็ตัวเนี้ยคือมัน
ใช่ อืม
save กระจกด้วยแล้ววิวเราก็ยังอยู่แต่ความปลอดภัยก็คือเพิ่มขึ้นแล้วเวลาเรามองวิวออกไปคือภาพยังชัดเหมือนเดิมคือภาพยังสวยแบบเออวิวอย่างที่เราอยากให้มันอยู่แล้วที่สำคัญก็คือจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องเล็กๆเกิดจากน้องคุณอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบเล่นอะไรแรงๆแล้วบางที
อืม
ไปชนกระจกเราก็กังวลว่า เออมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้น เราเลยมองหาแบบตัว save อันเนี้ยขั้นแรกแล้วก็แบบเผื่ออะไรเกิดขึ้นในอนาคตด้วยก็เลย
อืม
มองตัวนี้ขึ้นมา
โอเคตรงนี้ค่ะที่ที่พี่ฟ้าเลือกน้องก็คืออันดับแรกแหละก็คือป้องกันในส่วนของน้องด้วยเนาะอ่าใช่แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือช่วย
น้องคุณใช่ อ่ามีสัตว์ใช่
safety ได้ด้วยในระดับหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่
อ่ามีความหนาที่แปดมิลอันนี้คือตอบโจทย์ในส่วนของความต้องการของพี่ฟ้าเลยใช่ไหมคะพี่ฟ้าเลือกระดับความหนาสูงสุดเลย
ใช่ แล้วก็เห็นแล้วว่าบ้านเราคืออยู่ในป่ามาก <laughs> คือเผื่อแบบมีอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะความปลอดภัยมันก็คืออย่างที่เราดูรีวิวมานะคือการปาหินเข้ามาก็ไม่ได้แบบแตกเพ้งไปเลยคืออาจจะแบบค่อยๆค่ะเออแบบ
อ่า ค่ะ มีละเอียดอืม
safe ไว้เราแบบรู้สึกว่ามันปลอดภัยอ่ะ
ค่ะ
เออก็ safe ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ อันนี้ขอสอบถามนิดนึงนะคะว่าในส่วนของตรงนี้อันนี้คือพี่ฟ้าอาจจะไม่ได้มองแบรนด์เดียวแบรนด์เราแบรนด์เดียวแน่นอนอาจจะต้องหามีการเปรียบเทียบอันนี้ขอสอบถามเป็นพิเศษนิดนึงค่ะว่าเพราะสาเหตุอะไรพี่ฟ้าถึงเลือกไว้วางใจแบรนด์
ค่ะ ค่ะ
IKOOL ของเราให้ดูแลคะ
โอเคก็ที่เลือกน่าจะเป็นตามเอริกมากกว่าเพราะตรงโจทย์ที่เขาตั้งเอาไว้คือในไทยอ่ะมันก็มีหลายแบรนด์แต่ว่าความหนาอย่างที่เขาต้องการอ่ะมันไม่ใช่ทุกแบรนด์ที่จะมีบางแบรนด์ก็คือนำเข้าบางแบรนด์ไม่มีอะไรเงี้ยคือแล้วแบรนด์เนี้ยก็ดันมี
ค่ะ
<laughs> มีแล้วก็แบบเป็นตรงตามที่เขาแบบต้องการพอดีทุกอย่างอะไรเงี้ยอืม
ต้องการ โอเค ค่ะแล้วก็อันนี้คำถามสุดท้ายนะคะแล้วก็ในกรณีที่ติดตั้งไปแล้วอันนี้คือ ตอบโจทย์ตามความต้องการของพี่ฟ้าแล้วก็คุณเอริกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ตอบโจทย์มากๆค่ะทั้งความแบบ คือเรื่องของเรื่องเลยเรากลัวมากว่าติดแล้วอ่ะมันจะเป็นสีแบบทับเราให้แสงเข้าไม่ ไม่เข้าบ้านเหมือนเดิมแต่พอติดแล้วเออแสงเรียบร้อยแต่ก็ตอนนี้ก็คือน้องบอกว่าเออต้องรอมันแห้งนิดนึงมันยังมีความเป็นมัวๆนิดนึงอืม
อ๋อ อืม อ่าใช่ต้องรอให้เซ็ตตัวนิดนึงใช่ แต่ว่าคือก่อนหน้านี้ค่ะของเรามีฟิล์ม safety ฟิล์มนิรภัยหลายรุ่นเนาะแต่ก็คือมีเสนอไปไปหลายตัวแหละแต่ทีเนี้ยคุณเอริกแจ้งว่าพี่ฟ้าไม่ชอบให้บ้านมืดมากแต่ว่าตรงนี้จะช่วย
ใช่
save ในส่วนของการกระจายของกระจกอะค่ะเวลากระจกแตกนะอันนี้คือจะช่วย safety คนในบ้านแล้วนอกบ้านได้อย่างดีเลยโอเคนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราสองคนมาให้เป็นเกร็ดความรู้
ค่ะ
trick เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาฟิล์ม safety ของเรานะคะหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสามารถติดต่อช่องทางของเราได้ด้านล่างตามนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ฟ้ามากเลยแล้วก็คุณเอริกมากๆเลยนะคะที่ให้แบรนด์เราเป็นคนดูแลนะคะในส่วนตรงนี้แล้ววันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ